จัดโคมไปนู่น
เป็นภาษาจีน
สายเป็นตากล้องแล้วเนี่ย
ตรงบันไดสามขั้นนั่นใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไปดูใหม่
รื้อบันไดเลยกูว่า
อืม
เขาหากันไม่เจอ
ถ้าเอาผ้าออกแล้วจะเจอกันแล้วใช่ไหมปู่เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไปเกิดใหม่ไหม
ไป
เขาจะไปใช่ไหมต้องให้ลูกหลานทำยังไงต่อทีนี้พอได้เจอผ้าแล้ว ผ้าตัวนั้นน่ะต้องทำยังไง ไม่ต้องทำยังไงเอาทิ้งเอาเผา เก็บไว้ที่หิ้งหรือว่ายังไงหรือเอามาให้ปู่ทำพิธี เอาทิ้งเลย
เผาไหม
เขามีลูกสาวอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ลูกสาวนี่แหละก็มาทวงค่าเช่าบ้าน
อ่า
จะไล่เราให้เราออก
ให้ลูกสาวเขาไป
ก็ให้ลูกสาวเข้าไปนะผ้าผืนนั้นนะ
ไม่เขาจำได้ไหมเนี่ย เขาไม่เคยมาที่บ้าน เขาไม่เคยมา เพราะเขาก็กลัวด้วยเขากลัวหมายศาลด้วย เพราะฉะนั้นเขามีหมายศาลแล้วไม่รู้เขาขายกันยังไง
พอเอาผ้าให้แล้วเนี่ยจะจบใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหม
เราจะเจอไหม จะเจอไหมล่ะป้าไปดูก่อน
หมู หมูไปเอาแก้วมาใบหนึ่งเทน้ำขวดใหม่ แก้วอยู่ในประเด็นครัว ไฟอยู่ตรงสูงแล้วติดไฟ
เขาพูดไม่ได้ ตาล่าม
แล้วสิ่งที่เราทำให้ใส่บาตรให้เขาก็ได้ไหม
เออ เอาแก้วพัดเอาแก้วเหล็กเอาแก้วที่ไม่ใช่อันนี้แก้วกาแฟแก้วอยู่ในนั้นแหละเปิดไฟดูสิ
เขาไม่ได้รับ ไม่ได้เอ่ยชื่อเขา
คือเราไม่รู้จักชื่อค่ะ
เขาชื่ออะไร
แต่เราก็บอกว่าเจ้าบ้านเจ้าเรือน
ปู่ถามให้ได้ไหม
ไม่ใช่หน้าที่เรา
ไม่ใช่หน้าที่ปู่อีก เห็นไหมแก้ว
ลูกสาวเขาไง
แก้วนั้นน่ะ คว่ำอยู่นั่นน่ะตั้งเยอะแยะ
ถามลูกสาวเขา
ไม่ใช่แก้ว ขาวๆอ่ะเห็นไหม
มาเดี๋ยวดูให้แต่
อะไร
เดี๋ยวดูให้แต่หาไม่เจอแล้วมึงใส่
เออเดี๋ยวปล่อยมันหาแบ่งหน้าที่กันทำมั่ง
ถามลูกสาวเขา
เงี้ยได้ไหม
อืมนั่นแหละ สะอาดเปล่า
คือกลัว คือกลัวว่าถ้าคุยแล้ว
น้ำกดไหม
ถามว่าแม่เขาชื่ออะไรนามสกุลอะไร
จ้ะ
ลูกผู้ชายชื่ออะไรนามสกุลอะไรแค่นั้น ถ้าจะอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา
อืม คือเราบอกว่า คือ
เขาโทรมาเฉยๆใช่ไหม
ทุกวันเรา ทุกวันเราจะใส่บาตรตอนเช้า แล้วเราก็จะบอกว่าเจ้าบ้านเจ้าเรือนอาม่าอากงที่อยู่ข้างหลังบ้านเนี่ย มารับบุญนะ
ก็มีแต่คนไปรับ
อยู่ อืม นึกว่าเขาไปแล้วเห็นเผากระดาษแล้วลอยขึ้นไป
ปูน้ำ
ไม่ได้ไหน
เขาดีใจที่ ทำให้เขา
มานี่
วางตัว เอาวาง วางตรงนี้ ถามตำหนักปู่จะให้เราทำ ตำหนักที่นู่นนะ
ปู่
เพราะ
ที่ตำหนักปู่ค่ะ
ที่บ้านล่าง
ที่บ้านของล่างจะให้ทำอะไร
เพราะว่าเขาจะให้รัฐเขาจะให้รัฐเป็นเจ้า
ฮะ
เขาจะให้รัฐเป็นคนทำ
ก็พอดีเขารักทำ
เป็นช่วยทำช่วยทำใบสีอะไรพวกนี้อ่ะ
โอ้
เออ
เดี๋ยวรับทำให้
เดี๋ยวรัฐเขาจะให้เป็นรัฐเป็นคนทำเป็นเจ้าภาพอ่ะเข้าใจไหมแต่เขาจะไม่ให้ไปบ้านตะหนึ่งเขาจะให้รัฐมาทำตรงนี้ เพื่อจะช่วย ไล่ไอ้สิ่งดำไอ้ดำๆน่ะออก ก็ถามปู่เองว่าจะยังไง
ให้ทำสิ่งอะไรคะ
ถึงหน้าที่
ช่วยกัน ช่วยกันสร้างให้เสร็จ
ช่วยกันสร้างให้เสร็จได้แล้ว
โอ้
สร้างเสร็จแล้วเนี่ย
ช่างอะช่างไม่ยากเลย
สร้างเสร็จสร้างตำหนักปู่เสร็จแล้วทุกอย่างก็จะดีใช่ไหมปู่
ยากอยู่นะ
เชิญองค์ไปอยู่นู่นเลย
สร้างเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องถูกอยู่แล้ว
เพราะว่านี่หลวงพ่อก็บอกร่างแล้ว ว่าให้ช่วยกัน 3-4 คนเนี่ยทำให้เสร็จแล้วก็เชิญปู่ไปนู่นไปเปิดตำหนักไปช่วยคนที่นู่นเสาร์อาทิตย์
นี่มีแต่ของดำเลย ดำ
ปู่ช่วยเอาออกได้ไหมช่วยได้ไหม ไปบ้านตะหนึ่ง
ต้องไปทำเอง ต้องทำตำหนักปู่ให้เสร็จ และสิ่งชั่วร้ายก็จะ จางหายไป
กินนอนหลายเลย นะไปบอกแล้ว ไอ้นี่เรื่องรถมันสบายมาแล้ว
ไอ้นู่น
เรื่องรถมันสบายแล้วเหลือ
ไอ้นู่น
ไปไหน
ที่ตำหนัก
มันเลี้ยง ผีไว้
ที่ตะหนึ่งใช่ไหม
ใคร
ไม่รู้
อ๋อ
เนาะ
คนจีนเหรอ
ไอ้ไหนปู่ไอ้ที่ไอ้ที่รัดไปใช่ไหม ที่รัดไปทำใช่ไหม
ใช่ ใช่
มันเลี้ยงผีไว้
อ่ะ
บ้านหนึ่ง
บ้านหนึ่ง แต่ปู่ไม่บอกเพราะปู่พูดไม่ได้
บ้านหนึ่งเลี้ยงผี
บ้านหนึ่งเลี้ยงผีบ้านหนึ่งใช่ไหม
อืม
อืม
พูดไม่ได้แต่อื้อได้แต่ไม่ออกไม่เอ่ย
แต่ละ
อีกสายไม่ใช่เพราะอีกสายสายจีนเนี่ย
ไม่ใช่สายจีนนะ
เขาเลี้ยงผีตะหนึ่งก็บ้านตะหนึ่งนั่นแหละ
อืม
ใครก็ส่งข้อความมาหานายไว้เลย
ปล่อย
อืม
แล้วเงินก็จะไม่ได้คืน
เออ
อ้าว
เออ
แล้วทำไงจะได้คืนนะปู่ ขอกับปู่ก็ได้ปู่ใจดีให้ลูกหลานอยู่
อืม
ขอกับปู่ได้ไหมถ้าทำตำหนักเสร็จแล้วช่วยกันทำช่วยกันสร้าง
เดี๋ยวทำตำหนักเสร็จแล้วพอเปิดตำหนักปู่บอกนะ จะจัดใบสีให้ค่ะ
อืม
อืม
ยี่ห้ออะไร
เรื่องพี่สาว
อ่า
มาให้
จะรับจัดใบสี
เลย
หงทอง
ให้
เดอะ
ดมน้ำเมาเฮ้ยดมน้ำเมาไม่ได้หรอ
เอาเลย
อืม
แค่นี้มึนละ โอ้ยหงไทยไม่ใช่หงทอง
จะจัดใบสีให้งามๆค่ะ
อืม สร้างเสร็จก็ขอ
อะไร
ปู่ให้
โอ้บอกนี่ นางพระพ่อซับไว้โอ้
เบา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 
ก็ว่าอยู่ว่าอะไรร้อนๆ
ใส่
ตอนนี้อย่าไปทางนู้น
อืม
สั่งห้าวเลย
พูดเหมือนหลวงพ่อหลวงพ่อก็พูดเหมือนกัน
อันนี้เอากลับบ้านอ่ะ
คือไม่ได้ก็ไม่เอา
มันไม่ให้อยู่แล้ว
อ้าวแล้วผู้หญิง <coughs> เมียของเขานี่ ดีไหม
คนนั้นคบชู้สู่ชาย
อืม
อืมตอน
นั่งแป๊บ
เขาจะเอาเรื่อง
นี้เหรอ
ถือไว้
แต่ตอนนี้มันทำเราไม่ได้
เอาวางไว้ข้างบนก็ได้
อืมเพราะว่าเขากำลังเล่นวัฒนาอยู่
เพราะว่า เอาเรื่องเราไม่ได้ใช่ไหมปู่ ไอ้อ้วนนี้นะ
อืม
ปู่บอกไอ้ปู่ชอบเรียกไอ้อ้วน ไอ้อ้วน
ถูกบอกผิว
มันอ้วนผิวนี่
เอาตลอด
ลองสู้ดิ
สู้กับมัน
เพราะว่าเห็นเขาไปแจ้งความไปอะไร
มันขู่ไว้เฉยๆมันยังไม่ได้แจ้ง
ไปค่ะไปแจ้ง
ปู่บอกว่ายังไม่แจ้ง
นะ
ยังไม่แจ้ง
ไม่
เถียง
เรารู้แล้วว่าแจ้งแล้ว
คือไอ้นั้นไว้ คือเราเห็นแล้วอยู่ตรงนั้น แล้วก็ได้
ยังไม่ได้แจ้งใช่ไหมปู่
มันเห็นแต่มันได้คุยหรือเปล่า
ใบ
ได้คุยซื้อ
ก็ให้ตำรวจคุยกับตัวเองไง
แต่ใบมันไม่มา
รู้สึกว่ากำยานจะเข้าข้างหลังนะ
ข้างหลังเลย
เข้าข้างหน้าแต่โดนหมดอีก ถือไว้ซะ กำยานหอม บ่เหม็นดอก หอมไหมรสชาติเป็นไงบ้าง
ไอ้อ้วนนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
ไอ้อ้วน
อ้าวไอ้อ้วนไอ้อ้วนมาดิไอ้อ้วนว่าไงไอ้อ้วนโดนแล้ว
เอา เอาแล้วเอาแล้ว
ใคร
ถึงแล้วถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
มึงไอ้อ้วน ว่าแล้วโดนลูกหลงจนได้โดนจนได้ไอ้อ้วน
ถึงบ้านละถึงบ้านละถึงบ้านละ
ถึงบ้าน
ไอ้อ้วนยังไง
ถึงบ้านไปแล้ว
โอ้ย
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไหนปู่อ้วนไหนปู่
อ้วนไหน
ไอ้อ้วนนี่เหรอ
โอ้โหเขาแมนดูสิ
นี่
เออ
อย่าท้าทายกับสิ่งที่ไม่มองไม่เห็น
อืม
ปู่มีอะไรให้จะให้อ้วนติดตัวไปไหมปู่
อืม
มันจะได้
ใช่ของขวัญวันเกิดยังไม่ได้
อะไร
ปู่ไอ้อ้วนมันทวงของขวัญมันเกิด
เอา